สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้ก็มาพบกับป้าวันช่องป้าวันพารวยอีกแล้วนะคะ อันนี้ป้าวันก็จะมาให้จะมาสรุป หลักหน่วยบนนะคะ สรุปแล้วก็พร้อมจับสองตัวให้ด้วยค่ะ ก่อนจะไปดู ทั้งสูตรทั้งเลขเด่นทั้งเลขสรุปก็ทำทำทำตามกฎ YouTube ก่อนเนาะ สูตรหวย เป็นการคำนวณตามหลักสถิติเพื่อเป็นแนวทางหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะไม่สนับสนุนเด็กอายุต่ำกว่าสิบห้าปีค่ะ ค่ะ โอ้ย เป็นไงกันมั่งเนาะใครได้ฮานอยมั่งเนาะ นี่ก็เข้าอ่าสามเจ็ดนอยพิเศษตรงๆเลย เนาะ เดี๋ยวก็รอลุ้นนอยปกตินอย วี ไอ พี แล้วก็นอยสีดีกันต่อนะคะ ไม่ทราบว่า เอฟ ซี ท่านไหนได้มั่งเนาะ แต่ประวันนี้โอเคละได้ค่าขนมให้หลานแล้วเนาะ อืมอย่างนี้เราก็จะมา ดูสูตร ป้าวันก็มีสูตรมาแบ่งปันให้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นสูตรหลักหน่วยทั้งหมดนะคะ เนี่ยค่ะเห็นไหมคะ เห็นไหม เห็นเนาะ ถ้าเห็นแล้วเดี๋ยวป้าวันจะบอกสูตรแล้วนะคะ เอฟ ซี หา กระดาษดินสอมาจดนะคะ เป็นสูตรของหลักหน่วยบนค่ะ นี่นะคะเราจะใช้ผลรางวัลของงวดที่ออกก่อนหน้านี้มาเป็นตัวตั้งนะคะ นี่ค่ะ เราจะใช้หลักสิบค่ะ มาตั้งหลักสิบมาตั้ง แล้วก็หลักสิบเนี่ยบวกกันสองครั้งได้เท่าไหร่ผลออกมา เจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่ หนึ่งนี่เราไม่เอานะคะเราจะมาเอา อ่าหลักเลขสี่ คือตัวท้ายนะคะพอได้มาปุ๊บก็มาตั้งแล้วเราก็จะบวกกับ กับเลขคงที่เลขคงที่ก็มีหนึ่งมีสี่มีสองนะคะ นี่ค่ะ สี่ หนึ่งบวกสี่ได้ห้า สี่บวกห้าได้เก้านะคะหน้าตาเขาก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นี่ก็คือเลข เลขเด่นหลักหน่วยบนนะคะ ค่ะ เข้าใจไหมคะ เดี๋ยวป้าวันทวนให้อีกครั้งนะคะ หลักสิบบนนะคะ มาตั้งหลักสิบ หลักสิบ บวกกันได้สิบสี่ สิบสี่บวกด้วยหนึ่งบวกด้วยสี่บวกด้วยสองนะคะ โอเคค่ะ ก็หน้าตาเขาเลขเด่นก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ นี่คือเลขเด่นของหลักสิบบนทั้งหมดนะคะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เข้าใจไหมคะ วันนี้ป้าวันจะมาสรุปให้หมดทุกตัวเลยนะคะ เผื่อ เอฟ ซี จะได้ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้แต่เช้าๆเนาะ เผื่อ ไม่มีลอตเตอรี่ เผื่อเลขมันอั้นหรือว่าเลขมันหมด นะคะ อืม นี่ค่ะ ดูนะคะ หลักสิบเนี่ย หลักหน่วยเนี่ย ถ้า เอฟ ซี ท่านใดที่ว่ามีเลขเด่นอยู่แล้วก็สามารถเอาไปจับได้นะคะ เด่นที่สุดคือเลขนี้ค่ะนี่ เด่นมากในสองตัวเนี่ย เพราะว่าสูตรป้าวันเนี่ยมันเด่นเนี่ยมันชนกันมากที่สุดคือสองตัวนี้ อันนี้ก็ลง อันนี้ก็ลง แต่หนึ่งเนี่ยป้าวันคาดว่ามันคงจะมาล่างนะ เพราะว่าล่างนี้ป้าวันฟันหนึ่งให้นะคะ อืมป้าวัน ไม่มีอันนี้เอามาทวนหน่อยล่าง ไม่ต้องทวนแล้วมั้งป้าวันทวนไปให้หลายคลิปแล้วเนาะ เอฟ ซี ค่อยไปย้อนดูคลิป ที่ว่าป้าวันลงไปแล้วนะคะ นะคะ นี่ป้าวันก็จะมาสรุปให้นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้จากเลขเด่นทั้งหมดที่ป้าวัน เทียบสูตรมาแล้วเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ จากเลขเด่นทั้งหมดที่ป้าวันเทียบมาให้ทั้งหมดแล้ว ยี่สิบกว่าชุดเนี่ย ก็คือจะได้แบบนี้อะค่ะ สิบ อันนี้คือสิบค่ะ อันนี้เด่นบนหลักสิบนะคะ อันนี้เด่นล่าง คือป้าวันก็จะเลือกเด่นที่สุดอะเนี่ยมันชนกันหมดเลยเนี่ย เนี่ยค่ะ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดที่ว่ามีเลขอยู่แล้วจะเอาไปจับก็ได้นะคะ หากถ้า เอฟ ซี มีเลข หลักหน่วยแม่นก็เอามาจับกับหลักสิบของป้าวันได้นะคะ หรือว่ามีหลักสิบที่แม่นก็เอามาจับกับหลักหน่วยล่างนี้ได้นะคะ หรือว่าจะเลือกไปจับคู่เอาเองก็ได้นะคะ นี่ค่ะ อืม เป็นไงเนาะเลิกงานกันแล้ววันนี้เหนื่อยไหมคะ เอฟ ซี แคปค่ะแคป เอฟ ซี ชื่นชอบตัวไหนก็สามารถเอาไปจับได้นะคะ หรือว่ามีอาจารย์ท่านไหนที่ว่าเก่งๆก็เอาไปจับได้นะคะ แคปค่ะแคปแคป นี่ป้าวันก็จะมาสรุปเลขให้นะคะสองตัวเพื่อจะได้ไปหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่สิบหกกันไว้เนาะ นี่ค่ะ นี่ก็จะมีทั้งหมด สิบสองชุดนะคะแล้วเดี๋ยวป้าวันจะฟันเลขเด่นให้นะคะ นี่ค่ะก็จะมี สี่ห้า สี่เจ็ด สี่หก สองห้า เจ็ดสอง สองหก ห้าเก้า เจ็ดเก้า หกเก้า เจ็ดห้า สองห้า สี่สอง และอันนี้ก็เป็นตัวกันค่ะเห็นไหมคะเห็นไหมคะ อันนี้ตัวกันนะคะนี่ตัวกันค่ะ ตัวกันก็จะมี แปดห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้านะคะ เอา เอฟ ซี แคปแคปก่อนค่ะแคปก่อนเผื่อ เอฟ ซี ท่านไหนที่ว่าชอบใจถูกใจเลขตัวไหนหรือว่ามีเลขอยู่ในใจอยู่แล้วถ้าตรงกับเลขป้าวัน เอฟ ซี ก็สามารถเอาไปหาซื้อฉลากกินแบ่งได้เลยนะคะ ค่ะแต่ป้าวัน ที่ว่าเลขที่มาเยอะที่สุดอ่ะคือตัวนี้คือห้ากับสี่นะคะ ห้ากับสี่เนี่ยจะเด่นมาก บนนะคะ บนนี้จะเด่นมาก สี่นี่ เท่ากันนะเข้ามาเนาะ นะคะแคปค่ะแคปแคป แคปค่ะ อันนี้ค่ะเห็นชัดไหมคะเห็นชัดไหมคะ ชัดไหมคะ แคปค่ะแคปแคปแคปเลย ค่ะเดี๋ยวป้าวันก็จะมาฟันให้อะเนาะ อืมถ้าถามป้าวันนี่ว่าชอบตัวไหนมากเนี่ยที่อยู่ในดวงใจป้าวันน่ะนะคะป้าวันชอบมากที่สุด เดี๋ยวนะคะ ชอบมากที่สุดคือตัวนี้ที่ป้าวันชอบชอบจริงๆตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ นะคะแล้วก็ อืมตัวนี้ค่ะ ชอบมาก จากที่ป้าวันเทียบมาหลายๆชุดแล้วเนี่ย คือเนี่ยเด่นมากเด่นสุดๆแล้วก็ตัวนี้ อ่าเดี๋ยว เนี่ยค่ะ งวดนี้ป้าวันก็จะมาเน้นให้สี่ชุดนะคะแต่ถ้า เอฟ ซี ท่านใดที่ชอบชุดไหนก็สามารถเอาไป เลือกไปซื้อได้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็คือชุดนี้สี่ชุดนะคะป้าวันเน้นให้นะคะ เนี่ยค่ะ นี่นะคะแต่ชุดเนี้ยป้าวันชอบมากชอบอันนี้ป้าวันซื้อไปหมดแล้วค่ะตัวนี้ค่ะแต่ก็ต้องกันไว้ด้วยนะคะเพราะว่าเก้าเขาดังมากดังจริงๆถ้าเกิดว่าเก้าเขาไม่มาเนี่ยเขาอาจจะมาเป็นแปดนะคะซื้อเลขต้องซื้อขึ้นซื้อลดแต้มลงแต้มนะคะเผื่อว่าเลขเขา ขึ้นแต้มลงแต้ม นะคะเนี่ยค่ะ แล้วก็ถ้าถ้าลงลงมาใช่ไหมคะนี่ค่ะ ถ้าเกิดเขาเจ็ดห้านี้ก็ดังมาก ถ้าเกิดเจ็ดห้านี้ไม่มาเขาก็จะมาสี่สี่เจ็ดนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ไม่ทราบว่า เอฟ ซี ท่านไหนที่ชอบเหมือนป้าวันมั่งเนาะถ้าชอบก็จัดเลยนะคะป้าวันก็ให้เลขไม่เยอะหรอก หนึ่งสองสามสี่ห้าเฉพาะบนนะคะ อันนี้อันนี้บนอย่างเดียวค่ะเลขล่างนั้นป้าวันลงไปให้แล้วนะคะ หรือว่า เอฟ ซี จะเอา เลขเด่นป้าวันเนี่ย หลักสิบหลักหน่วยเนี่ยไปจับกับที่ ของอาจารย์ท่านอื่นๆที่ว่าเขาให้เลขแม่นอยู่แล้วก็ได้นะคะ นี่ค่ะ แคปค่ะแคปไปยังคะ แคปนะคะ เดี๋ยวป้าวัน จะไปลุ้นฮานอยต่อค่ะจะไปลุ้นฮานอยปกติต่อ วันนี้จะรวยไม่อั้นกับฮานอย แต่จริงๆแล้วเนี่ยฮานอยเนี่ยเราก็สามารถรวยได้ทุกวันน่ะมีเงินกินขนมได้ทุกวันนะคะ เมื่อกี้ป้าวันก็โอเคละได้ทั้งทุนได้ทั้งกำไรกลับคืนมาหมดละได้กับนอยพิเศษแล้วนะคะถ้า เอฟ ซี ท่านใดที่ชื่นชอบฮานอยก็พรุ่งนี้ก็รอนะคะเดี๋ยวป้าวันจะ ทำคลิปป้าวันจะลงให้นะคะ เอฟ ซี ค่อยย้อนไปดูคลิปป้าวันก็ได้นะคะฮานอยเพราะว่าฮานอยของป้าวันเนี่ยจะเข้าทุกวันเลยค่ะ ไปดูผลงานได้นะคะย้อนดูคลิปเก่าๆผลงานป้าวันได้เลยนะคะ อันนี้ค่ะแคปค่ะ แคปก่อนนะแคปก่อนแคปก่อนเห็นไหมเห็นไหมเดี๋ยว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 แป๊บเดียวเพราะว่าโทรศัพท์เครื่องนี้มันขยายไม่ได้อะค่ะมันก็เลยแบบ เออเนาะ มันขยายไม่ได้ อ่ะเดี๋ยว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 ป้าวันทำแบบนี้ดีกว่าเนาะอ่ะ เอฟ ซี จะได้แคป เห็นไหมคะ อ่ะโอเค เอาโอเคแคปเลยค่ะแคปเลย ชัดไหมคะชัดไหม แคปนะคะแคปเลยค่ะ โอเค โอเคค่ะ แคปนะคะ เดี๋ยวป้าวันจะรีบไปลุ้นฮานอยต่อ โอเคค่ะ เนาะแคปแล้วนะคะ อืม ป้าวันก็คงเดี๋ยวคลิปหน้าป้าวันจะมา ลงสามตัวให้นะคะ ว่าชุดไหนที่ว่าความเป็นไปได้ที่ว่ามันจะมา ที่ความเป็นไปได้มีสูงว่ามันจะมาหรือไม่มามันจะยังไงเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ป้าวันจะมาลงสามตัวให้นะคะ ลงสามตัวพร้อมกับฟันให้เรียบร้อย นะคะ เนี่ยค่ะสูตรนี้ ถ้า เอฟ ซี ท่านไหนที่เข้ามาดูทีหลังก็ให้ไปย้อนดูคลิปป้าวันก็ได้เนาะ ค่ะ นี่ป้าวันก็คลิปนี้ก็คงจะจบแค่นี้ก่อนนะคะ ค่อยเจอกันคลิปหน้านะคะ เข้ามาแล้วป้าวันก็ขอฝากช่องเล็กๆป้าวันฟ้าพารวยไว้ด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าวันด้วยนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านขอให้รวยๆเฮงๆปังๆนะคะ สวัสดีค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ